จะฝ้าจะกระจะรอยสิวอะไรก็คือกวาดเรียบทุกรอยดำ
เขาไม่หยุดค่ะ ไม่หยุดวิจัย เนี่ยเข้าใจเรื่องยางว่าทำไมนักวิชาการเอยหมอเอยเขาถึงได้แนะนำขวดนี้ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับป่านนะคะใน Make It luxy รีวิว Beauty สาย Luxury ตามหลักวิทยาศาสตร์ค่ะ ในคลิปนี้นะเราจะมาพูดถึง Top Star แห่งวงการ Brightening อย่าง Eucerin Booster Serum นะคะ ที่เขามีสารลิขสิทธิ์อย่าง Thiamidol เนี่ยเป็นตัวชูโรง ซึ่งถ้าพูดถึงลายนี้นะ ถ้าใครได้ติดตามกันแบบตั้งแต่ YouTube Facebook IG TikTok อะไรก็ตามเนี่ย ป่านพูดรวมๆกันน่าจะประมาณหมื่นรอบ แต่งงไหมว่าทำไมถึงยังพูดอีก เพราะว่าเขาไม่หยุดค่ะ ไม่หยุดวิจัย มาถึงตอนนี้นะคะ เขาวิจัยไปแล้วเนี่ยกว่า 110 ฉบับ จะฝ้าจะกระจะรอยสิวอะไรก็คือกวาดเรียบทุกรอยดำแล้วล่าสุดไปเจอบททบทวนวรรณกรรมอันหนึ่งนะคะ เขาพูดถึง Thiamidol ว่าเป็นสารตัวใหม่ในการรักษาฝ้าที่น่าจับตามองมาก เพราะว่าเขามีงานวิจัยยืนยันประสิทธิภาพอย่างมากมาย และพีคยิ่งกว่านั้นนะคะ ก็คือไปเจอ guideline การรักษาฝ้าที่เพิ่งตีพิมพ์เมื่อปีนี้เลยนะคะ เขาแนะนำให้ใช้ Tyrosinase Inhibitor เนี่ยเป็นทางเลือกแรกในการรักษาฝ้า และเขาเอ่ยมาเลยชื่อแรกนั่นก็คือ Thiamidol วันนี้นะคะป่านก็เลยอยากจะมาอัปเดตให้ฟังว่าสารตัวเนี้ยเขารสยังไงทำไมหมอทั่วโลกถึง recommend ค่ะ แรกเริ่มนะคะ Thiamidol เนี่ยเขาเกิดมาจากเวทีประกวดของสาร brightening ที่มีผู้เข้าประกวดนะมากถึง 50,000 สาร แล้วสุดท้ายนะคะ Thiamidol เนี่ยเขาก็ได้รับเลือกนะคะด้วยเหตุผลในด้านของประสิทธิภาพในการออกฤทธิ์และก็ความปลอดภัยนะคะไม่ทำให้เกิดด่างขาวแล้วก็ไม่เป็นพิษต่อเซลล์ Thiamidol นะคะเขามีการทำงานโดยไปยับยั้งเอนไซม์ tyrosinase ซึ่งเป็นนกลไกที่สามารถจัดการปัญหาได้ตั้งแต่ที่ต้นตอและก็เป็นนกลไกหลักนะคะที่ได้รับการยอมรับทางการแพทย์ ต่อมานะคะเขาก็ได้มีการทดสอบในหลอดทดลองเนาะเพื่อที่จะเปรียบเทียบประสิทธิภาพของ Thiamidol กับสาร brightening ตัวดังๆในวงการ อย่าง Butylresorcinol Kojic Acid และก็ Arbutin เขาก็พบว่า Thiamidol นะคะออกฤทธิ์ได้ชนะเลิศเลย แล้วก็พบว่าโชว์ฤทธิ์โชว์เดชในเรื่องของการยับยั้งเอนไซม์ tyrosinase เนี่ยได้ตั้งแต่ 10 นาทีแรก จากนั้นนะคะเขาก็ได้มีการนำไปทดสอบในอาสาสมัครมาเรื่อยๆเลยนะคะ ทั้งต่างประเทศหรือว่าในประเทศเราเองเนี่ยก็มีอยู่หลายฉบับด้วยกัน การศึกษาเมื่อนานมาแล้วนะคะ เขาเคยเอา Thiamidol เนี่ยมาเทียบกับไฮโดรควิโนนซึ่งเป็นต้นแบบในการรักษาฝ้าเนี่ยเขาก็ชนะมาแล้วทีหนึ่ง แต่ที่โหดยิ่งกว่านะคะ คือการศึกษาเมื่อปีที่แล้ว โดย Eucerin เนี่ยเอา Thiamidol นะเข้าไปแทนที่ไฮโดรควิโนนในสูตรสำเร็จของการรักษาฝ้าที่ชื่อว่า Clickman Trio ซึ่งสูตรนี้เนี่ยตามปกตินะเขาก็จะมีไฮโดรควิโนน เรตินอยด์แล้วก็สเตียรอยด์ใช้ร่วมกัน คือเขาเนี่ยก็ได้มีการศึกษาเปรียบเทียบไปเลยนะคะว่าสูตรเดิมที่หมอเขาใช้กันทั่วโลกเนี่ยกับสูตรชั้นที่ใหม่กว่าใครจะเลิศกว่ากัน ผลปรากฏว่า Eucerin Booster Serum ก็ชนะอีกเช่นเคย ประสิทธิภาพเราพูดกันมาเยอะแล้วนะคะ เรามาดูในแง่ของความปลอดภัยกันบ้าง เพราะว่าเขาก็มีการศึกษานะการใช้ในระยะยาวเป็นเวลา 6 เดือนนะคะ ก็พบว่าฝ้าเนี่ยลดลงไปอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้เกิดผลข้างเคียง และที่สำคัญนะคะ เขายังช่วยลดโอกาสการกลับมาเป็นซ้ำได้ด้วย เนี่ยเข้าใจเรื่องยางว่าทำไมนักวิชาการเอ่ยหมอเอ่ยเขาถึงได้แนะนำขวดนี้ แล้วไม่ใช่แค่ต่างประเทศนะคะ เมื่อปีที่แล้วเขามีการสำรวจความคิดเห็นของแพทย์ผิวหนังในไทย เขาก็พบว่า Thiamidol เนี่ยเป็นสิ่งที่คุณหมอจะแนะนำมาเป็นอันดับหนึ่งเลย แล้วยิ่งกว่าคือเป็นแบบ champ of the champ ขายดีที่สุดในร้านวัตสันมา 4 ปีแล้วนะคะ พูดเพิ่มหน่อยนะคะ นอกจาก Thiamidol แล้วเนี่ยในขวดนี้เขาก็ยังมี Licochalcone A สารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ลดการระคายเคือง ลดการอักเสบ ซึ่งเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดการสร้างเม็ดสี ดังนั้นนะส่วนผสมนี้เนี่ยก็จะช่วยลดโอกาสเกิดฝ้าในอนาคตได้ และเขายังมี hyaluronic acid นะคะ ที่นอกจากให้ความชุ่มชื้นแล้วเนี่ยเขายังเคยมีการศึกษาเปรียบเทียบกันระหว่างขวดที่มีแต่ Thiamidol กับขวดที่มี Thiamidol ร่วมกับ hyaluronic acid เนี่ยเขาก็พบว่าขวดที่มีทั้งสองอย่างนะคะ ให้ผลลัพธ์ที่ไวกว่าแล้วก็ดีกว่าในแง่ของความสม่ำเสมอของเม็ดสีค่ะ มาที่เนื้อสัมผัสของเขานะคะเขาก็สามารถทำได้ดีเลยนะ ตัวเนื้อเซรั่มเนี่ยจะเป็นสีขาว เนื้อมันจะมีความยืดหยุ่นหน่อยนะคะ แล้วก็ซึมไวไม่เหนอะหนะทาลงไปแล้วเราจะรู้สึกสบายผิวนะคะ แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นได้ดีเลย พอได้ใช้ไปสักระยะนะคะ เราจะรู้สึกว่าผิวเนี่ยมันมีความกระจ่างใสขึ้น จุดด่างดำรอยสิวต่างๆเนี่ยจางลงที่สำคัญเลยป่าจะมีกระบริเวณช่วงขมับตรงนี้นะ ก็คือจางลงแบบชัดเจน สรุปเลยนะคะ Eucerin Booster Serum เนี่ยคือถือว่าเป็นขวดที่แบบครบจบ เอาอยู่ทั้งฝ้าและก็รอยดำต่างๆ แล้วก็ไม่ได้คิดเองมโนเองนะคะ เพราะว่าเขามีงานวิจัยรองรับทุกรอยดำเลย ซึ่งงานวิจัยของเขานะก็มีการทดสอบกับผิวที่มีความแตกต่างกันทั่วทุกมุมโลกรวมถึงผิวคนไทยของเราด้วยนะคะ มาถึงปัจจุบันนี้เขาทดสอบไปในอาสาสมัครเนี่ย 8,500 กว่าคนแล้ว อีกนิดนึงก็คือจะขึ้นทะเบียนยาแล้วปะ แล้วก็ FYI ค่ะ ผลิตภัณฑ์นี้มีส่วนผสมของน้ำหอมแล้วก็แอลกอฮอล์นะคะ ถ้าใครยังสงสัยนะคะ หรือว่าอยากให้โชว์งานวิจัยตัวไหนอีกเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์บอกมาได้เลยนะ เพราะว่าตอนนี้ค้นบ่อยจนแบบฉันจะจำได้ทุกฉบับแล้วอะ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ Make It luxy แล้วก็ช่อง GURUCHECK ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ